สวัสดีครับพบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับวันนี้อยู่ในเกมนะครับไอ้มดอัดมดนะครับเรามาดูเหตุการณ์กันต่อเลยนะครับหลังจากครั้งที่แล้วนะครับเราปราบมดหลายตัวอ้าวกดผิดเอาเข้ามาใหม่ มา มา ดูซิว่าวันนี้เราจะบังคับมดตัวไหนนะครับ เบิร์ดคุยกับใครอ่ะ หัวแหลมๆนะครับเบรดนะครับ ผู้ใช้ดาบเป็นอาวุธนะฮะคาเมนไรเดอร์เบรด หุยเจอนี่ด้วย ฮิบิกินะครับยักษ์นะครับคาเมนไรเดอร์ยักษ์ ฮิบิกิใช้ค้อนเอ่อใช้ไม้ตีพลองตีนะครับ ทำให้ตายพลองตีสุนัข ไม่ตีกลองนะครับตีกลอง มา หุยเราได้เป็นตัวยักษ์อะคาเมนไรเดอร์ฮิบิกินะครับ มา เอ้ย อย่ายุ่งกับฉันนะนี่มาเลยท่าไม้พองตีสุนัข
俺に
ดูศิลปะการ
ライダーの資格あるんだ。
culture ของญี่ปุ่นนะครับ
どんどん稼ぐよ。
การตีกลอง อยู่ในฮิบิกิแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เจอเบลดอะ มาเบด ลบ นี่โอ้โหมันกันได้ลบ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  นี่ตีกลอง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 ลุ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 ดีไปกันแล้วเจอครับ นี่ตีรัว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 ตีไปเรื่อยตีกลองไปเรื่อยตีกลองไปเรื่อยตีกลองไปเรื่อย ตีไปเรื่อยๆครับอืมเออไปโดนเดี๋ยวนั่น มา นี่พองไฟ มารู้จัก นี่รู้จักยักษ์ไหมมา ตีรัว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 มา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 ยูฮูดีเป็นไงล่ะเฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ยรู้จักยักษ์นั่นพองไฟ ไปแล้วครับ เบสทำอะไรไม่ได้เลยเรียบร้อยเบสไปแล้วหนึ่ง มา โอ้ย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหเฮ้ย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 โอ้โหมาเล่นเราเหมือนกันครับ แปลงร่างแปลงร่างมาเป็นยักษ์แดงแล้ว นี่รู้จักดาบเลเซอร์ไหมนี่ยักษ์แดงรู้จักยักษ์แดงไหม นี่โดนไหมโดนไหม นี่ หนีไฟของยักษ์แดงไม่ได้หรอกเป็นไงล่ะ
大したことないことかな。
เฮ้ยหมูมากหมูมากรู้จักการตีรัวของกลองซะแล้ว อุ้ยแต่รับรางวัลเลยนะครับ เยี่ยม เราได้อะไรบ้าง yes โอ้มันไม่ให้เราพักเลย มันให้เราลุยต่อเลยนะครับ มาให้เราบังคับเป็นตัวอะไรอ่ะอุ้ยตัวกองมันอ่ะตีมันนะครับตีรัวเลยต้องกดรัว โอ้ท่านี้สวยนะครับ คาเมนไรเดอร์สองตัวนะครับ กำลังง้างเท้ากัน อ้าวเดี๋ยวเป็นฮิบิกิเหมือนเดิม แก้มือครับแก้มือ
俺の出番だな。
ได้แต่นายอยากแก้มือเหรอ ถามไม่พองตีสุนัขของข้าก่อน
患者の運命は俺が変える。
มาเลย นี่เพื่อนเรานะครับเจ้าเอก
俺が戦うのは
โอ้ย
義務なんかじゃない。
นี่คือดาบของนี่นะครับเบรดนะครับ
さて、お仕事開始だ。
เราวิ่งซ้ายวิ่งขวาดีเราจะวิ่งซ้ายนะครับ มา นี่โจมตีก่อนนี่ไม่ปล่อยให้ศัตรูลอยนวล ไปไหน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 ฮะ ไป ลุกขึ้นมา โอ้ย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 โดนเหมือนกันพระเจ้าพระเจ้าช่วยโดนเหมือนกันครับ นี่ ไม่โดนเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหเฮ้ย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 อย่าเพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนคู่ต่อสู้ นี่โดนแล้วโดนแล้ว ตึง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 นี่อีก ตึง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 นี่ตีรัวครับ อัดมุมอัดมุมอัดมุมไม่รู้จักกองชุดเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เห็นยัง อีกนี่เป็นไงล่ะเข้ามาก็โดนตึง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 เอาหมดแล้วทำตายตุยแล้วครับท่าน โอ้ยังไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายเลยนะครับ แปลงร่างก็ได้จ้ะยักษ์แดง นี่ ไหนไหนงี้เป็นไง ตุยอย่างไวครับตุยอย่างไว ฝุ่นยังไม่เกาะฉันเลยนะนี่โอ้โห เรียบร้อยจ้า ได้อะไรมาบ้างเดี๋ยวดูนะครับ เฮ้ย อะไรวะ อ๋อกดผิดนะครับ นี่ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมออกไปก่อนเดี๋ยวผมออกไปก่อนเดี๋ยว มันต้องกดข้างบน ได้ไปกด ไปเบิ้ลตรงนั้นเลยสู้ใหม่นะครับ ขอประทานอภัย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องกดขึ้นข้างบนสิเนาะ เพราะมันอยู่ที่ normal เอาก่อนได้ครับ เดี๋ยวนะเราต้องไปที่ mission return to mission select อ่าตรงนี้นะอ่า yes จ้ะ เราต้องขึ้นข้างบน นี่ใช่ ถึงจะปะทะด่านต่อไปได้นะครับ เฮ้ยตัวนี้ไม่เคยเห็นนะ Kamen Rider Baron นะครับเฮ้ยมีตัวนี้จริงๆเหรอเนี่ย เขาบอกพลังอำนาจจะควบคุมโลกนะครับ นี่คือ Kamen Rider Spectre นะครับ ใครที่ครอบครองพลัง ก็คือคนที่จะออกกฎกับโลกนี้ได้นะครับ ฉันจะไม่อันนี้นะครับ คอมเมนเดอร์บารอนบอกว่าฉันจะไม่มีความเมตตานะครับถ้านายจะมาขัดขวางฉันนี่เอาแล้ว อ้าวเฮ้ย อัดกันแล้วครับ ตัวนี้ไม่เคยเล่นนะครับคอมเมนเดอร์บารอน เฮ้ยเราเป็นคาเมนไรเดอร์สเปกเตอร์เหรอ ปะทะบารอนนะครับ
俺はこの力を使いこなす。
บ้า รู้จักสเปกเตอร์หน่อย
俺はこの力で最強を目指す。
โอ้อาวุธมันเป็นของยาวซะด้วย skill ระดับหนึ่งนะ มา นี่ไงล่ะ นั่นเป็นไงล่ะลุกขึ้นมาบารอนโอ้โหโอ้ยไม่ นั่นฟันระยะยาวเหรอ โอเค โอ้โห โอ้โหมันกันได้ อือหือแตกแตกแล้วนั่นแหละอืม เอาไม่โดน <laughs> โดนนี่ sky kick นะครับอืม นี่พลังฝ่ามือ โดนไหมไม่โดนโอ้ยเหมือนฟันกับ กอมกำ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 คิดเพียงเดี๋ยวอ้อยไม่ใช่ เดี๋ยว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  อ้อย นี่ไงล่ะ นี่ไม่ไม่ ไม่โดนอืมเอาสิไอ เอาแล้วแปลงร่างใช้มอเตอร์ไซค์นี่ มารู้จักมอเตอร์ไซค์ครับ ไม่โดนอีกทีนะ โดนไม่โดนเอา sky kick สี่ทีแล้วนะ มันหลบ มันหลบมาเลยอะไรเนี่ย โอ้โห เหนื่อยเลยครับ sky kick สี่ทีติด
未来へ繋いでみせる。
รู้จัก สเปกเตอร์ซะแล้ว เรียบร้อยครับ เดี๋ยวหน้ากากบารอนมัน ในเข็มขัดแล้วนะฮะ นี่ ต้องออกแล้วนะครับ return ปั๊บ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ